โอ้ยโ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 ยเตือนภัยเตือนภัยเตือนภัย แน่นอนว่ามีข่าวขึ้นมานะครับผมตอนนี้ต้องระวังให้มากขึ้นก็คืออธิบดีกรมควบคุมโรคเตือนกินลูกเหนียงเข้าไปในปริมาณมากเสี่ยงอันตรายจากสารพิษกรดเจงโคลิก กรดเจงโคลิกคืออะไรมันคือกรดที่สามารถทำลายระบบประสาทของไตได้ทำให้ไตเสื่อมไตเสี่ยงไตวายเฉียบพลัน แน่นอนว่าเวลากินเนี่ย ทำให้ง่ายสุดก็คือ เอาไปต้มให้สุกก่อนแล้วก็หั่นชิ้นบางๆนำไปตากแดดเพื่อลดพิษในลูกเหนียง ให้น้อยลงมันสามารถลดได้น้อยลงได้นะครับผม แน่นอนว่ามันเริ่มมีข่าวแล้วว่าคนที่ทานไปเนี่ย ได้รับพิษแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไป มีรายงานคนป่วยเนี่ยจากการรับประทานเนี่ยมากจนเกินไปคือเอาไปจิ้มน้ำพริกในจังหวัดตากนะครับผมปวดน่องท้องน้อย ปวดหน่วงท้องน้อยไอ้หยังวะ นั่นแหละปัสสาวะลำบากมากเป็นเลือดแดงสดและไม่กี่ชั่วโมงต่อมาปัสสาวะไม่ออกแล้วผลตรวจออกมาคือปัสสาวะเป็นตะกอนเหลืองขุ่น เมื่อส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปก็พบผลึกรูปเข็มของกรดอะมิโนที่ชื่อว่ากรดเจงโคลิก มันปะปนไปกับเม็ดเลือดจำนวนมากตรวจเลือดพบว่ามีภาวะไตวายเฉียบพลันอีกต่างหากโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบอันตรายมากถ้าคนที่ไม่รู้เด็กที่ไม่รู้กินเข้าไปอาจจะถึงเสียชีวิตได้ลูกเนียงเนี่ยหรือเมล็ดเนียงเนี่ย คนภาคใต้ชอบกินกันกับน้ำพริกหรือแกงกับพุงปลา หรือนำมาต้มทำของหวานส่วนที่นำไปกินก็คือเมล็ดข้างในเปลือกมีกลิ่นฉุนหน่อยรสชาติมันอร่อยกินได้ทั้งผลอ่อนและแก่ลูกเนียงนี่มีสรรพคุณช่วยควบคุมเบาหวานได้นะครับผมไม่ใช่มีแต่ข้อเสียแล้วก็ขับปัสสาวะแต่ในด้านความเป็นพิษของมันพบว่า มันมีกรดแจงโคลิกที่ว่านี่แหละคือเป็นกรดที่มันอะมิโนสูงมากที่มีกรดกำมะถันอยู่ กรดกำมะถันที่อยู่ข้างในสารพิษนี้ทำลายระบบประสาทของไตได้แล้วก็อาการที่รุนแรงมากที่สุดคือไตวายเฉียบพลันล้มเหลวไตล้มเหลวจนถึงเสียชีวิต เราก็มีวิธีการสังเกตนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นนี้เข้าไปเนี่ยจะทำยังไงแก้ไขยังไง โดยอาการที่พบก็คือคนที่กินลูกเหนียงปริมาณมากเนี่ยใน 2-14 ชั่วโมงต่อมาเนี่ยจะมีอาการทางไตปวดบริเวณขาหนีบ ปัสสาวะฉี่ลำบากง่ายๆคือปวดมากแต่ฉี่ลำบาก แล้วก็ฉี่ขุ่นมีสีน้ำนมแล้วก็อาจจะเป็นมีเลือดออกมาบางรายก็คือปวดท้องเป็นพักๆคลื่นไส้อาเจียนซึ่งเรียกกันว่า นิ่ว ในชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่ามัด คือถ้าเด็กกินเข้าไปเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้นะครับผมแต่ผู้ใหญ่เนี่ยจะหายเองใน 3-4 วันแต่บางรายก็มีไข้ต่ำปัสสาวะเล็กน้อย มีความดันโลหิตสูงได้ แน่นอนที่สุดว่า เราอย่าประมาทนะครับผมถ้าเราประมาทขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะได้ไปพบยมบาลได้ในไม่ช้านะครับผม ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรแล้วก็เกิดว่ารู้สึกตัวเองเนี่ยว่าคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนมึนงงเนี่ยนะรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยครับแล้วบอกว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเป็นอะไรนะครับผมเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะแนะนำไว้ครับ